แสงมื้อนี้มึงเป็นคนถ่ายคลิปเด้อเสียน้อยตำและอ้ายสิเป็นคนซิมเข้าใจบ่
เข้าใจบ่อีแสง
เอาเขาก็อยากกินเด้เอาแนวดีๆแซ่บๆมาแล้วให้เขาเป็นคนถ่าย
เออ กูกินบ่เบิดดอกที่จองให้อยู่ดอกสองสามโต
เออ
เออก็ได้ห้าโตเด้อสองสามโตบ่อิ่มกูดอก
เออเอาถ่าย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 
เออ
มามา
เอา
ถ่าย
เว้ากันเอาเองเด้อเอาเลยเด้อ
เอาเลยบ่
หนึ่งสองสาม
สบายดี
สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับครับ
แมนมื้อนี้ก็จะมาตำหอยแครง
เมื่อ ตำหอยแครง
แมน
เออ
ขั้นตอนทำอีกาหมกเผ็ดลงไปจ้า
เอาบกเผ็ดลงไป
แมน
เออ
เอ
มักเผ็ดหลายก็ใส่หลาย
อ ใส่หลายๆรสจึงมัก
มันจังมักกันบ่
มันจึงเผ็ด
มันจังเผ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอืม
แล้วแต่คนมักเด้อ
แสง แสง หอยแสง
เออหอยนั่นละ แกะทำไม
บ่แม่นยังบ่แกะ
อิหยัง
มึงเห็นยังบ่
อิหยัง
อ่าหอยครับ
ตำแม่น้อย
ตำตำตำแสง
แดง
ฮะ
หอย
เอาก็หอยหูอยู่ว่าหอยน่ะ
สิวางได้เนาะบัดนี้
เอาทำไมไว้กูเมื่อย
ได้ฝันหายบ่เนาะไอ้
จักแล้ว หามเอ้ยแลบดินเฮ็ดแพแวอยู่
มันคือมันคืนนี่บ่เจ้าวะ แกะมึงดู
เออน้อยๆแกะหอยแกะแกะ
โอ้ยมันคือตีค่ะโอ้
แกะทำไมหอยน่ะ
เดี๋ยวนะ
สีเดียวกันเลยไอ้
เอาที่มาหัวอย่างไรแท้
เอามันจังเฮีย
จะเบิ่งไว้ดู เขาไม่อยากเลย
ฮะ
เขาไม่อยากเลยเว้ย
ตามรถตามรถ
มึงสิต่ำยามใดนี่ต่ำนะแม่กูยังจะกินอยู่
หอยแสงหอย
เออก็หูอยู่หอยต่ำหอยหูอยู่
บ่ได้ว่าต่ำหอย
เอาเด้อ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 
โอ้ยหามเว้ย
หนึ่งสองสามน้อยต่ำเลย ต่ำได้ไหม
แจงหอย
กะหอย นึกว่าป่าซะบ่นั่นน่ะโอ้ไอ้มึงถึงหอยอยู่นี่เอาฟ้าวต่ำ ไว้เนี่ยคนยิ่งหิว
แส
แสง
ง หอย
หอย หอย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 
เออก็หูอยู่ดอกว่าหอยแข้งหั่นน่ะก็ฟ้าวต่ำทำไม
ที่ต่ำอยู่แต่หอยมันออก
มันออกอยู่ไสมันก็อยู่ในจานได้เคยจับพันเด้
มันบ่แม่นหอยในจาน
หอยในสินมึงอะนะออก
หอยในสินมึงหั่นนะ เฮ้ย
ฮะ สู้คือบ้าบอกกู เห็นของกูเมิดละบอก
เฮ้ยแหล่ปื้อปื้อ
กินแล้วหอยนะกินแล้ว
เศร้าเศร้าเศร้า